วันนี้กำลังดี
เออกรุบกรุบ
อันนี้กำลังดีกรุบกรุบ
แล้วนุ่มไหมคะ
นุ่มครับ
นี่นิ่ม
กรุบกรุบนุ่มๆ
เพราะเราไม่มีสารนะ
ทุเรียนที่นี่หมักปุ๋ยเองค่ะปุ๋ยชีวภาพหมัก
ของดีเมืองกุยทุเรียนสวนอินเตอร์บ้านย่านซื่อกุยบุรีครับ หลังจากเราดูสวนอินทผลัมมินิมอนเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะไปสวนทุเรียนอินเตอร์บ้านย่านซื่อนะครับ เดี๋ยวทางนี้เลยนะครับ อุทยานแห่งชาติกุยบุรี ช้างป่ากระทิงด้านหน้านะครับแต่เราไปทางบ้านย่านซื่อทางด้านนี้ก่อนนะครับ ทางด้านขวาผมก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำยางชุมนะครับ นะฮะเป็นที่สวยงามอีกที่หนึ่งของ เมืองกุยบุรีนะครับ นี่เราจะเข้าบ้านผู้บอลก่อนนะครับ ต้องผ่านบ้านผู้บอลก่อนนะครับ เส้นถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นทางธรรมชาตินะครับ วิวทิวทัศน์นี่จะเป็น อุดมสมบูรณ์ด้วยภูเขานะครับต้นไม้แล้วฮะ หนาทึบเลยนะครับ ภูมิอากาศบ้านย่านซื่อนะครับกุยบุรีนะครับก็เป็นป่าร้อนชื้นนะ ป่าดิบร้อนชื้นก็เหมาะในการเกษตรในการปลูกทุเรียนนะครับเงาะทุเรียนปลูกได้ทางด้านบนนะครับ ก็จะติด เขาตะนาวศรีเลยนะครับเข้าไปในถึงสุดนะฮะ สังเกตสองข้างทางนะครับก็จะมีสวนปาล์มสวนยางนะฮะแล้วก็ สวนไร่สับปะรดนะครับก็เป็นอาชีพ หลักของคนทางด้านบนนี้เลยนะครับนะฮะ ก็ใช้ระยะทางจากถนนเพชรเกษมกุยบุรีนะขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ประมาณ30กิโลนะครับ โค้งนี้ต้องระวังหน่อยครับ จะโค้งเป็นตัวยูเลยนะฮะเนี่ย ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาในหมู่บ้านย่านซื่อนะครับ นะฮะ ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็น ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเป็นค่ายนะฮะ นี่นะครับ รักษา ความปลอดภัยให้ชุมชนนี้นะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่เอนะครับผู้ใหญ่ย่านซื่อหมู่เก้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวไปทางด้านซ้ายใช่ไหมครับ ตรงครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับทางด้านซ้ายผมเนี่ยก็จะไปอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับแล้วก็วัดเขาตะโก้นะครับ แต่เราจะไปเข้าไปด้านในนี้ ไปชม สวนทุเรียนกันนะครับ เข้ามาก็ จะถึงแล้วนะครับด้านหน้านะครับ นะฮะ อ๋อนุ่นมารถนำเที่ยวมาก่อนเรานะฮะวันนี้เขาแบ่งกันไปนะครับว่ามี2ทริปนะ กระจายกันไปนะครับไปทางสวนเขามีหลายสวนนะก็แบ่งๆกันไป นะครับ อันนี้มาเจอทริปก่อนที่จะมาก่อนเรานะฮะ ดูว่าพ่อค้ามาเอาทุเรียนไม่รู้ โอ้พ่อค้ามารับซื้อทุเรียนนี่ไง
เข้าไปทางชายคลองนี้ครับ เข้าไปร่องนี้
ครับครับ
ไปรอที่ชายคลองนะครับเดี๋ยวตามไป
ได้ครับได้ครับ นี่เข้ามาในละแวกนี้นี่กลิ่นทุเรียนหึ่มเลยครับหอมชอุ่นโชยมาแล้วนะครับนี่ดูทุเรียนจากต้นนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาดูกัน นะก่อนหน้านี้นะครับนั่นนะกำลังออกไปนะครับเป็นคิวแต่ละคิวนะครับวันนี้คิวของกุยบุรีที่รักแล้วนะครับ ทุเรียนดกมากนะฮะ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านย่านซื่อ ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรีวันนี้เรามา ชมสวนทุเรียนบ้านย่านซื่อกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วสวนเป็นยังไงไงอธิบายน้องอธิบาย
อันนี้เป็นสวนทุเรียนอินเตอร์ค่ะ
อันนี้คือส่วนผลไม้อินเตอร์นะคะ ทุเรียนของเรานะคะ ต้นอายุประมาณ 12 ปีค่ะ ต้นใหญ่เนี่ยนะคะ 12 ปีค่ะ แต่ว่าถ้าต้นเล็กๆนั้นนะคะ 8 ปี ใช่ค่ะ ทางสวนนะคะ จะมีทุเรียนหมอนทอง ก้านยาว แล้วก็พวงมณีค่ะ รสชาติที่ว่าแนะนำเลยนะคะ หมอนทองค่ะ คือที่หนึ่งค่ะ รองลงมาก็คือก้านยาวค่ะ ก้านยาวเนื้อจะนุ่ม
คือ
นุ่มมากเลยค่ะ
นี่น้องนี่รอยตัดไปแล้วใช่ไหมที่จริงจะดกรอยตัดไปเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีต้นไหนดกๆบ้างพาไปดู
ต้น ข้างหน้าค่ะ
ไปดูข้างหน้า
มีริมทานโอ้มีผีเสื้อลำธารสวยงาม
โอ้มีของด้วยอ่ะ
ที่สวนนะคะ จะมีลำธารค่ะ สามารถนำมาเล่นน้ำได้นะคะ ตั้งแคมป์ก็ได้นะคะ
อ๋อปิกนิก
กางเต็นท์ก็ได้ค่ะ ปิกนิกได้เลย
อ๋อ
จ่าย
ค่ะ
นี่ของสวนใช่ไหม
เรื่อง นะฮะ
ใช่ค่ะ
น้องอ๋อแล้วเสียค่า
นี่ ไม่เสียค่าเข้าค่ะ
ไม่เสียค่าเข้าใช่ไหมมา
ใช่ ช่วงนี้ช่วงโปรโมทค่ะ เข้าฟรีค่ะกางเต็นท์ฟรีค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราทำแคมป์มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนิดหน่อย
ได้เลยค่ะ
มีห้องน้ำมีอะไรใช่ไหม
เพราะถ้าทำแคมป์
มีห้องน้ำค่ะ
โอ้อาบน้ำได้ด้วยนี่
ใช่ค่ะ มีทานน้ำค่ะ
เหมาะเลย
อ๋อไปดูด้วย
ไปดูทานน้ำได้ค่ะ ทานน้ำสวย
อันนี้แม่น้ำคือลงมาที่กุยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นี่คือต้นน้ำเลยค่ะ ตรงนี้คือต้นน้ำป่ากุยค่ะ
โอ้ดูหินดูนะ
น้ำนะ
โอ้มีปลาด้วยนะ
โอ้น้ำใส่เจลเลย
ในน้ำมีปลาค่ะ
ปลาขี้ขม
อันที่ใส่มาก
น้ำใสเนี่ยปลาขี้ขมเนี่ย
หวาน
ฮะ โอเค
พี่เล็กขาไปดูทางด้าน
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู น้ำเดี๋ยวเนี่ยคนเข้ามา
ทางด้าน
ดู มาก
อ่ะเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศทางด้านนี้นะครับตอนนี้โอ้โหความรู้สึกเข้ามาเนี่ยเย็นมากนะฮะเย็นมากแล้วมีผีเสื้อบินว่อนเลยนะครับ แล้วจะเป็นเขาทำกั้นฝ่ายเป็นน้ำตกด้วยนะ น้ำไหลน้ำทานเนี่ย สวยงามครับดูเลย เล่นน้ำนี่ได้เลยนะเนี่ยฮะ เหมาะมาก นะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่ผมได้ยินนะเสียง มีลมมาเสียงนกและ ผีเสื้อบินว่อนเลยนะครับ ส่วนด้านบนหน้าผานู้นก็น่าจะเป็น
โอ้
สวนยาง
ส่วนยาง
อีกที่หนึ่งนะครับ
แต่ชอบมากอ่ะ
ใช่
นี่นะชอบมากเลยอ่ะ
นะฮะ
นี่นะ เป็นข้างๆเป็นหินนะตรงนี้เป็นหลาน
ครับ นะฮะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาศึกษา ชม สวนทุเรียนนะครับอินเตอร์ที่นี่นะครับไม่ไกล
ไม่ไกลครับไม่ไกล
นะฮะ โอ้โหต้นนั้นดกมากนะครับ เดี๋ยวเรารวมกลุ่มกันก็จะไปต่อนะครับ ไปดูช้างดูกระทิงที่ซาฟารี เมืองกุยนะครับ
ผลไม้อินเตอร์ค่ะไปซื้อที่บูธได้นะคะ
อร่อยมาก
อร่อยนี่ฮะจากต้นเลยนะ
ลองชิมสักสองสามลูก
ครับ นี่อ่ะ
กินได้เลยช่วงนี้
เป็นไงบ้างครับ
มา
เยี่ยม
ต่อคิวอยู่เม็ดนึงนี่มาชิม
เอ้าผู้ใหญ่สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับว่าแล้วข้างล่างหายไปไหนหมดมาอยู่ข้างบน
ได้เลย ต้องกินก่อนต้องถาม
<laughs> เปียกหายไปไหนหมดอยู่ข้างบนนี่เอง
อ๋อต่อคิว
รอกินทุเรียนกัน
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเรียกช้าง เดี๋ยวเราไปดูช้าง
ไปดูช้างใช่ไหม
เอาทุเรียนล่อ
เลี้ยงล่อ
หล่นลงมาครับทุเรียน
สุกจากต้น
ทุเรียนสุกแบบสุก
สุกโลนอ๋อ
ไม่สุกครับสุกหล่นเลยครับถ้าสุกครับปิงคือต้องขึ้นมาตัดแล้ว
อืม
ใช่ แต่จะมีลูกนี้
ครับพี่
ลูกนี้ใช่ไหมครับ
ได้ อันนี้ค่ะ
อ่ะไปเลย
ผู้ใหญ่
อ่ะไปเลย
แต่นิ่มนะคะอันนี้นิ่มนะคะ
ผู้ใหญ่ ฮะให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ชิมก่อน
อันนี้นิ่ม
อ่ะโห
นิ่มเลยค่ะ
เอามาออกมาเลย
ใครเอามาให้กำนันด้วยนี่ ให้กำนัน
อ่ะ
เป็นไงมั่ง
confirm
confirm กำนัน น่าจะนิ่ม น่าจะนิ่ม อ่ะ พอละเม็ดอันนี้ให้พี่เอานี่
แต่ว่าถ้าสุกหล่นมันน่าจะต้องนิ่มอยู่แล้วนะครับ
ทุกคน ไม่แล้วแต่คนชอบไงบางคนชอบกรุบบางคนชอบนิ่ม
นี่ ลองชิมลูกจิ๋วกันนะครับ
เรียนจิ๋ว
วันนี้กำลังดี
เออกรุบกรุบ
อันนี้กำลังดีกรุบ
แล้วนุ่มไหมคะ
นุ่มครับกรุบกรุบนุ่ม
นี่นิ่ม
ไม่เชื่อลองชิม
ไม่เชื่อลองชิมเอากรุบมาก
ๆอร่อยหอม หอมมาก
นะ
จะดีกว่านี้นะ
นี่
ใช่ครับ
นี่อร่อยน่าดู
เยอะครับหวานเจี๊ยบ
เป็นไงหวานเจี๊ยบ
ตรงนี้ก็มี
ใช่นี่ตัวนี้ก็
เป็นไง เป็นไงไหม อร่อยไหมเลือกกินไม่ได้ครับเลือกกินไม่ได้
อร่อยสุดยอดเลย
เม็ดแล้ว อ๋อกินหนึ่งเม็ดเลยผู้ใหญ่เป็นไงบ้าง มันไหมมันเหมือนตัวเองไหม โอเค
นะทุเรียนที่นี่ปลอดสารด้วยนะครับ
ทุเรียนที่นี่ปลอดสารค่ะ
ครับนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นต้นน้ำเราเป็นต้นน้ำครับเราเป็นต้นน้ำ
เพราะเราไม่มีสารนะ
ทุเรียนที่นี่หมักปุ๋ยเองค่ะปุ๋ยชีวภาพหมักเองค่ะ
โอ้
ครับ
ไม่
ใช้น้ำส้มควันไม้
ได้สารเคมีนะเนี่ยหมักปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ฉีดลูกอาจจะไม่สวยหน่อยครับใช่แต่ว่าไม่
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ ซาฟารีเมืองกุยนะครับหลังจากนี้ไปนะครับ